45 Grand Deluxe Series ของ St.Matthew ถือเป็นกีตาร์รุ่นท็อปรุ่นใหญ่สุด เป็นสเปค All Solid ที่สร้างออกมาด้วยความประณีต ถูกดีไซน์ด้วยความใส่ใจ โดยเฉพาะ St.Matthew 45 Grand Deluxe Series พิเศษ ที่ตอบโจทย์คนที่กำลังมองหากีตาร์คุณภาพสูง ในราคาที่จับต้องได้
ก็รู้สึกประหลาดใจเหมือนกันว่าแบบวัสดุไม้สเปคไม้ที่เลือกมาทำไมรู้สึกว่างานหลายๆอย่างมันดูเรียบร้อยมันดูมีความประณีตในการทำและพอได้สัมผัสจากการเล่นครั้งแรกผมก็รู้สึกว่าแบบ shape คอที่ได้แบบเขาออกแบบมาเนี่ยจับครั้งแรกรู้สึกว่ามันเหมาะกับชาวเอเชียคนไทยเล่นสบายแล้วก็ผมเล่นแล้วรู้สึกว่ามันเล่นง่ายกระชับมือ
สเปคที่จัดให้นะครับเป็นไม้หน้าเป็นเยอรมัน spruce นะครับ ส่วนไม้หลังเป็น Indian rosewood ซึ่งว่ากันว่าสเปคแบบเยอรมัน spruce ถือว่าเป็นไม้ spruce เกรดพรีเมียมในโลกกีตาร์พร้อมกับการเดิน binding ที่เป็นไม้เมเปิลแท้ๆ รอบตัว และมี abalone บริเวณด้านข้างด้านหน้าด้านหลัง รวมไปถึง fingerboard นะครับจนขึ้นไปบริเวณ headstock
โทนเสียงของมันเนี่ยให้ความเต็มอิ่มเสียงมีประกายฟังง่าย ให้โทนเสียงที่เหมาะกับสไตล์การเล่นของผมและผมชื่นชอบมันจริงๆครับ
แบรนด์ St.Matthew ถือว่าเป็นแบรนด์กีตาร์ที่คนชอบ sound แบบอะคูสติกแท้ๆ ควรจะหาโอกาสมาลองสัมผัสสักครั้งหนึ่ง แล้วจะเข้าใจว่าความตั้งใจ ความใส่ใจ รวมถึงสเปคที่เลือกใช้บนกีตาร์ St.Matthew มีคุณภาพอย่างไร ผมขอเชิญชวนนะครับ คนที่กำลังสนใจ แวะเข้ามาชมกีตาร์ St.Matthew ทดสอบด้วยตัวเองที่ CinGuitars ทุกสาขาทั่วประเทศครับ